Bond.
Bond.
Bond. Bond. Bond.
Bond.
James.
James Bond.
เจมส์ บอนด์คือตัวละครสายลับจากปลายปากกาของนักเขียนชาวอังกฤษเอียน เฟลมิงปรากฏตัวในนิยายเรื่อง Casino Royale ในปี 1953 ก่อนจะกลายเป็นตัวละครที่โลดแล่นในโลกภาพยนตร์ นับตั้งแต่เรื่อง Dr. No ในปี 1962 จนถึงทุกวันนี้ หนังชุด 007 ยังคงโลดแล่น และเป็นตัวละครที่แฟนหนังจดจำจนถึงทุกวันนี้ มีนักแสดงชายที่ได้สวมบทบาทมากถึง 6 คนเลยทีเดียว เพื่อต้อนรับการกลับมาของภาคที่ 25 No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ซึ่งรับบทโดยแดเนียล เครกและยังเป็นการทิ้งทวนบทสายลับอย่างเป็นทางการ เราจะพาไปดูนักแสดงผู้เคยฝากบทบาทแห่งความทรงจำในฐานะเจมส์บอนด์จากอดีตและปัจจุบันทั้ง 6 คน มีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ
Bond. James Bond.
ชอน คอนเนลลี่ ถือว่าเป็นนักแสดงคนแรก ๆ ที่ได้รับบทเป็นสายลับ 007 และยังวางรากฐานสำคัญต่างๆ มากมาย จนกลายเป็นสายลับเจ้าเสน่ห์ที่ครองใจผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้ ชอน คอนเนลลี่ เริ่มเข้าสู่อาชีพวงการมายาเฉกเช่นนักแสดงคนอื่นๆนะครับ โดยเป็นตัวประกอบเล็กๆ แบบเดินผ่าน ขณะที่เวลานั้นเขาทำงานสารพัดก่อนจะรับราชการทหารเรือระยะหนึ่ง ก่อนเข้าสู่วงการเพาะกาย และเริ่มเส้นทางนักแสดงอย่างแท้จริง โดยการแสดงละครเวทีเก็บเกี่ยวประสบการณ์ มีบันทึกเล่าเอาไว้นะครับว่าในช่วงที่เคยเป็นนักแสดงละครเวที ทีมนักแสดงได้มีโอกาสแข่งฟุตบอลกับทีมชุดเยาวชนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งฝีเท้าของเขาไปเข้าตาผู้จัดการทีมเข้า จนชวนเขาไปเป็นนักเตะ ซึ่งถ้าเขาอยู่ในวงการนี้เขาอาจจะเป็นตำนานลูกหนังเลยก็ว่าได้ แต่เมื่อชอนได้ปรึกษากับรุ่นพี่ ซึ่งได้ให้คำแนะนำทางเลือก 2 ข้อนะครับ คือถ้าเป็นนักเตะระยะเวลาของอาชีพจะสั้น แต่ถ้าเลือกเป็นนักแสดงเขาก็อาจอยู่วงการได้อย่างยาวนาน ท้ายที่สุดแล้วเขาจึงเลือกที่จะเอาดีในวงการบันเทิงต่อไป และการตัดสินใจของเขาก็ถูกต้อง จากวันนั้นถึงวันนี้ เขาก็ยังอยู่วงการบันเทิงอยู่เรื่อยมา วันหนึ่งนะครับสามโปรดิวเซอร์อย่างอัลเบิร์ต อาร์ บรอกโคลี แฮร์รี่ ชอสแมน บานออนสไตน์กำลังง่วนกับการเตรียมงานหนังแนวสายลับ 007 ของเอียน เฟลมิง ซึ่งร่วมประชุมกับทั้ง 3 คนในการเฟ้นหานักแสดงหนุ่มมารับบทเจมส์บอนด์ซึ่งมีตัวเลือกมากมายหลายคน แต่พองบที่มีจำกัด จึงเสี่ยงทายเลือกชอนมา แคสบทสายลับเจ้าเสน่ห์และได้รับเลือก แม้เจ้าของผลงานอย่างเอียนอาจไม่ชอบใจในตอนแรก แต่เพราะแรงเชียร์จากโปรดิวเซอร์และแฟนสาวของเอียนเฟลมิงทำให้ชอนกลายเป็นสายลับ 007 คนแรกในหนัง Dr. No ในปี 1962 ตัวหนังประสบความสำเร็จและเปิดฉากหนังชุด 007 จนเป็นหนึ่งใน pop culture อันโด่งดัง ทำให้ชอนได้แสดงเป็นสายลับ 007 อีก 5 เรื่องจนจบ You Only Live Twice ในปี 1967 ก่อนจะกลับมารับบทอีก 2 ครั้งใน Never Say Never Again ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การผลิตของ Eon Production ผู้ถือสิทธิ์หนังชุด 007 และฝากฝีไม้ลายมือเป็นดาวค้างฟ้าของวงการจนถึงทุกวันนี้
Good morning. My name's Bond. James Bond.
จอร์จ ลาเซนบี หลังจากที่ชอน คอนเนอรี่อำลาบทบอนด์ในตอน You Only Live Twice ทำให้ผู้สร้างจึงต้องเฟ้นหานักแสดงคนใหม่ ที่สามารถแสดงได้ลื่นไหลไม่แพ้ชอน หวยจึงมาลงที่นายแบบแดนจิงโจ้ที่ย้ายมาอังกฤษผู้ไม่เคยผ่านงานแสดงเรื่องไหนมาก่อนเลย เขามีชื่อว่าจอร์จ ลาเซนบี เขาคือสายลับที่ไม่ได้มาจากสหราชอาณาจักร เขาเกิดและเติบโตที่ประเทศออสเตรเลีย เขาผ่านงานทั้งเซลล์ขายรถ นักดนตรีและครูฝึกสกี ก่อนไปรับใช้ชาติก่อนจะย้ายตามแฟนสาวที่อังกฤษในปี 1964 แต่ทว่าชีวิตทั้งคู่ก็ต้องจบลงเพียงเท่านั้น แฟนสาวทิ้งเขาไป เขาจึงเริ่มงานเป็นเซลล์ขายรถที่ตัวเองคุ้นเคย แต่ด้วยความหน้าตาดีและบุคลิกไปโดนตาลูกค้าที่เป็นช่างภาพดัง จึงทาบทามให้เขาเป็นนายแบบโฆษณา ซึ่งเขากลายเป็นนายแบบค่าตัวแพงที่สุดในยุโรปในเวลานั้น ไปไหนมาไหนจะเห็นภาพเขาตามสื่อต่างๆ วันหนึ่งนะครับแฟนสาวคนใหม่ของเขาแนะนำว่าอยากให้เขาไปลองแคสบทเจมส์บอนด์ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่มีความคิด เพราะตอนนั้นคิวนายแบบก็แน่นตาราง แต่ด้วยความอยากลองอะไรใหม่ๆ เขาตัดสินใจไปออดิชั่นบทสายลับแบบไม่ลังเล และยังลงทุนตัดผมตัดสูทและไปหาผู้สร้างทันที โดยรูปร่างและบุคลิกเข้าตาโปรดิวเซอร์อย่างอัลเบิร์ต อาร์ บรอกโคลี แฮร์รี่ ซอสแมนเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความที่เขาไม่เคยผ่านงานแสดงแบบจริงจัง จึงมีพลาดกันบ้าง และปัญหาอีกอย่างคือสำเนียงการพูดของเขาเป็นคนออสซี่ทำให้ตอนแรกให้เขาไปเรียนสำเนียงการพูด ท้ายสุดจึงมีการพากย์เสียงทับไป ลาเซนบีได้แสดงเป็นสายลับที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ชอนคอนเนอรี่ น่าเสียดายนะครับที่เขามีผลงานการแสดงเป็นเจมส์บอนด์เพียงเรื่องเดียว ก่อนจะไปแสดงภาพยนตร์อื่นๆ แต่ยังไงก็ตาม เขาจึงเป็น 007 หมายเลข 2 ที่ยังอยู่ในความทรงจำแฟนๆจนปัจจุบัน
Mr. Bond. James Bond.
โรเจอร์ มัวร์ ถ้าชอน คอนเนอรี่คือต้นแบบของสายลับเจมส์บอนด์ โรเจอร์ มัวร์คือผู้ต่อยอดและสร้างรูปแบบใหม่ให้สายลับเจ้าเสน่ห์ที่ผู้ชมอมยิ้มไม่หยุดเลยทีเดียว โรเจอร์ มัวร์เองนะครับน่าจะเป็นนักแสดงที่มีต้นทุนชีวิตดีเพราะพ่อของเขาที่กลางวันเป็นตำรวจพอออกเวรก็เป็นนักแสดงสมัครเล่น ผู้ซึ่งเป็นป๋าดันให้เขาประกอบกับสนิทสนมกับผู้กำกับชื่อดังหลายคน ที่ทำให้เขาได้เริ่มต้นอาชีพจากบทเล็กๆ ก่อนได้รับคำแนะนำให้เขาไปเรียนการแสดงที่ Royal Academy of Dramatic Art หรือ RADA การเป็นสายลับ 007 ของมัวนั้น ถือว่าต้องรอคอยยาวนานมากครับ เพราะช่วงนั้นอัลเบิร์ต อาร์ บรอกโคลี โปรดิวเซอร์หนังชุดนี้ประทับใจในการแสดงของมัวเป็นอย่างมาก จนเคยเป็นตัวเลือกแรกสำหรับเรื่อง Dr. No เลยทีเดียว จนเมื่อชอน คอนเนอรี่อำลาบทสายลับ เขาจึงได้มาออดิชั่นบทสายลับในตอน The Man with the Golden Gun แต่ก็ยังไม่ได้สร้าง เพราะสถานที่ถ่ายทำเกิดปัญหาจึงเอาตอนอื่นมาสร้างไปพลางๆก่อน อีกเหตุผลที่ต้องรอคอยนานหลายปี เพราะมัวยังมีสัญญากับซีรีส์ 2-3 เรื่อง ซึ่งทีมงานต้องรอจนกว่าเขาจะถ่ายทำเสร็จ เมื่อเขาเคลียร์คิวได้แล้วก็ถึงเวลาที่โรเจอร์มัวร์จะเป็นสายลับ 007 คนที่ 3 ในที่สุด โรเจอร์มัวร์นะครับประเดิมบทบอนด์ครั้งแรกในตอน Live and Let Die ในปี 1973 ซึ่งหลังจากเข้าฉายผู้ชมจึงได้เห็นบอนด์คนใหม่ที่ยังครบเครื่องเหมือนรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ ทั้งรูปหล่อเสน่ห์แรงตรงตามต้นฉบับ แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นเจมส์บอนด์ที่น่าจดจำทุกวันนี้ นั่นคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ที่ทำให้โทนหนังที่ดูซีเรียสจริงจังกลับมีสีสันและมีชีวามากขึ้น มัวร์น่าจะเป็นนักแสดงเพียงคนเดียวของหนังชุดนี้ที่ร่วมงานอย่างยาวนาน 10 ปี แสดงถึง 7 ภาค ก่อนจะอำลาบทสายลับอารมณ์ดีในวัย 58 ปี ในตอน A View to a Kill ในปี 1985 แล้วหันไปเล่นแนวอื่นในฐานะนักแสดงมากฝีมือ โรเจอร์มัวร์เสียชีวิตเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมในปี 2017 ทิ้งไว้กับบทบาทการแสดงน่าจดจำ หนึ่งในนั้นจะต้องมีบทสายลับอารมณ์ดี ที่มาพร้อมเสียงหัวเราะ จนเป็นเสน่ห์ของหนังชุดนี้ไปในที่สุด
Who are you?
Bond, James Bond.
ทิโมธี ดาลตัน ถ้าจะพูดถึงสายลับ 007 ที่สุขุมและดุดัน โหดเหี้ยมร้ายกาจกว่าทุกคนที่เคยแสดง ชื่อของทิโมธี ดาลตันจะต้องถูกเอ่ยถึงอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับเส้นทางสู่บทสายลับของดาลตันเหมือนกับโรเจอร์มัวร์นั่นแหละครับ คือต้องรอคอยช่วงเวลาอันเหมาะสม จึงจะตอบรับบทนี้ โดยครั้งแรกคือตอนที่เขาอายุ 20 ปีต้นๆ แต่เขาปฏิเสธบทไปเพราะอยากให้อายุ 35-40 ปี จึงจะรับเล่น และในครั้งที่ 2 หลังจากที่มัวร์เลิกเล่นไปก็ได้มีการ casting นักแสดงดังๆ เพราะดาลตันติดสัญญาละครเวทีและละครทีวี แต่เมื่อดาลตันเคลียร์คิวเรียบร้อย เขากลายเป็นคนที่ 4 ที่ได้เป็นสายลับ 007 เจมส์บอนด์ฉบับดาลตันนั้นเมื่อเป็นการกลับมาสู่ขนบเดิมของ 007 ซึ่งดาลตันลงทุนอ่านหนังสือเจมส์บอนด์ทุกเล่มทำให้เขาตีความเป็นเจมส์บอนด์ที่เลือดเย็นและไม่ปราณีศัตรูตรงหน้า ที่สำคัญเป็นสายลับ 007 ที่โผงผางและไม่พอใจในภารกิจของตัวเอง ทิโมธี ดาลตันแสดงเป็นสายลับ 007 เพียงแค่ 2 เรื่อง ซึ่งหลังจากจบ License to Kill ในปี 1989 ก็มีแผนที่จะสร้างภาคต่อ เพราะมีสัญญาอีกหนึ่งเรื่อง แต่ด้วยปัญหาของสิทธิ์ที่กินเวลาในตอนนั้นของทาง MGM ท้ายที่สุดเขาจึงอำลาบทบอนด์ไปในที่สุด ปัจจุบันเขายังคงฝากฝีไม้ลายมือการแสดงทางทีวีจอแก้วเป็นส่วนใหญ่
The name's Bond. James Bond.
เพียร์ส บรอสแนน เขาคือเจมส์บอนด์ที่มีฐานแฟนๆอยู่ทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสายลับที่ครบเครื่อง รวมถึงอุปกรณ์ไฮเทคที่มีมากมาย สุขุมนุ่มลึก นี่คือนิยามของ 007 เมื่อครั้งเพียร์ส บรอสแนน ได้สวมบทบาทเป็นสายลับ 007 และเป็นสายลับที่น่าจดจำที่สุดอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับเส้นทางสู่บทสายลับของเขา เริ่มจากการที่เขาได้ไปเยี่ยมกองถ่ายส่วนหนึ่งของแฟนของเขาในเวลานั้น อย่างคาเซนดา แฮร์ริส ซึ่งรับบทเป็นสาวบอนด์ในภาค For Your Eyes Only ทีมงานและโปรดิวเซอร์ถึงกับทาบทามล่วงหน้า แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเขาเด็กเกินที่จะรับบทนี้เลยปฏิเสธไป จุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อซีรีส์ที่เขาแสดงถูกถอดจากตาราง และแฟนสาวของเขาเป็นมะเร็ง ซึ่งเขาอยู่เคียงข้างจนวันสุดท้ายของชีวิต ทำให้ในปี 1994 หลังจากทิโมธี ดัลตันถอนตัว อัลเบิร์ต อาร์ บรอกโคลีจึงทาบทามเขาอีกครั้ง ซึ่งเหตุผลที่บรอสแนนสมควรได้บทนี้ เพราะว่าเขามีความเป็นคอนเนลลี่และมัวร์ ในที่สุด Golden Eye ที่เข้าฉายในปี 1995 ก็ได้เปิดตัวสายลับคนใหม่อย่างเพียร์ส บรอสแนน ซึ่งการแสดงของเขากลายเป็นเจมส์บอนด์ที่ดูดีไม่เปลี่ยนแปลง มีของเล่นสารพัดมากมาย ทำให้เขากลายเป็นสายลับที่คนทั้งโลกติดตามมากมาย จากความสำเร็จของ Golden Eye ทำให้เขาได้เล่นต่ออีก 3 ภาค จนหลังจบภาค Die Another Day ในปี 2002 ก็มีข่าวว่าจะเล่นอีก 2 ภาค แต่ก็มีเสียงจากอีกฝ่ายว่าควรพอแล้ว จนยืดเยื้อยาวนานในที่สุด บรอสแนนปิดฉากชีวิตสายลับกับผลงาน 007 เพียง 4 ภาคเท่านั้น ก่อนจะหันไปแสดงแนวอื่น ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นแอคชั่นที่ได้จากการแสดงเป็นเจมส์บอนด์นั่นเอง
The name's Bond. James Bond.
สายลับ 007 คนล่าสุด กับภารกิจครั้งสุดท้ายใน No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ที่จะออกฉายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ นอกจากจะเป็นการรับบทสายลับครั้งที่ 5 ของเขาแล้วนะครับ จะเป็นการแสดงในบทสายลับ 007 ครั้งสุดท้าย ต้องบอกว่าเขาคือสายลับที่มีความเป็นเลือดเนื้อ และเข้าถึงผู้ชมได้มากที่สุด กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้สำหรับตัว Daniel Craig เองถือเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนนะครับ ที่ฝากฝีไม้ลายมือการแสดง ซึ่งฉายแววตั้งแต่หนังเรื่อง Layer Cake ที่ออกฉายในปี 2004 ที่นอกจากโชว์บทบู๊จนถูกใจผู้ชม และใครจะคิดว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้เขาได้โอกาสสำคัญนั่นก็คือการเป็นสายลับ 007 หลังจากที่เพียร์ส บรอสแนนอำลาบทสายลับ 007 ก็ทำให้บรรดาสื่อและแฟนๆ ต่างจับตามองว่าใครจะได้เป็นเจมส์บอนด์คนใหม่ จนเมื่อชื่อของ Daniel Craig ยืนยันทางการว่าเขาคือ 007 คนใหม่ กลายเป็นว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงและรับไม่ได้ แต่ตัวนักแสดงอย่าง Daniel Craig เองก็ลบคำสบประมาทเขาสร้างบุคลิกบอนด์เข้าท่ากับยุคนี้ ไม่เน้นของไฮเทค และเป็นสายลับที่ดุดันละม้ายคล้ายกับเวอร์ชั่นของดาวตัน ที่สำคัญเขามีความเจ็บปวดที่อยากสลัดออกไปจากชีวิตให้ได้ และ Casino Royale ในปี 2006 ที่เป็นการเปิดตัวเขาในฐานะสายลับคนใหม่ ก็สามารถกวาดรายได้และคำชมมากมาย ก่อนจะทำให้เขากลายเป็นเจมส์บอนด์คนที่ 6 อย่างสมภาคภูมิ หลังจากนั้นเขาจึงเป็นดาวดังค้างฟ้าที่ได้เล่นหนังดังมากมายสำหรับเจมส์บอนด์เขาได้แสดงต่ออีก 3 ภาค และภาคล่าสุด ที่กำลังจะฉายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ที่เป็นการทิ้งทวนบทสายลับอย่างสมบูรณ์ และนี่คือ 6 นักแสดงชายที่ได้เป็นสายลับเจ้าเสน่ห์บอนด์เจมส์บอนด์และเตรียมตัวกันให้พร้อมในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ กับภารกิจครั้งสุดท้ายของ Daniel Craig ในบทสายลับ 007 No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ ที่จะออกฉายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และแฟนๆ ชอบสายลับ 007 เวอร์ชันไหนของใครมากที่สุด ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
Name? Bond. James Bond.